สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนและรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ ทุกค่ำวันจันทร์ 20:30 นค่ะ เปิดมา tnn2 หรือว่า truevision8 ปุ๊บ ได้เจอเราสองคนแน่นอนนะคะ พร้อมทางเรื่องราวดีๆที่วันนี้คุณหมอจะมาชวนคุยข่าวชวนคุยกับหัวข้อที่
สนุกวันนี้สนุก
สนุกเหมือนเดิม <laughs> วันนี้คุณหมอจะพูดเรื่องอะไรคะ
วันนี้หมออยากพูดเรื่องของ ปัญหาโรคแตกของผู้ชายส่วนใหญ่ แต่ผู้หญิงก็มีโรคอันเนี้ย
ค่ะ
เป็นภาวะที่พบได้บ่อย วันนี้เราจะมา bye bye กัน
บาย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 อะไรคะ
bye bye นายหัวล้านไม่เจอกันแล้ว
บายบายนายหัวล้าน
ใช่
ผู้ชายเนี่ยพอถึงวัยหนึ่งสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของผมร่วงผมบางนั่นแหละนะคะคุณหมอคะ
ผมใช่ ใช่มันทำให้เสียบุคลิก
จริงค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ภาวะผมร่วงเนี่ยมันก็สามารถจะเกิดได้ในผู้หญิง แต่ว่าถ้าเป็นในผู้ชายเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่า เขาจะค่อนข้างกังวลมากเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยบางทียังใส่วิกได้
ค่ะ
แต่ผู้ชายใส่วิกก็จะดูแปลกๆ
ผู้ชายใส่วิกก็โป๊ะอะค่ะ
<laughs> ใช่
ดูออกเลยว่าวิกแน่นอนใช่ไหม่คะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณผู้ชายทั้งหลายที่แอบบ่นมาว่าหลายๆสัปดาห์เนี่ยเราเทน้ำหนักไว้ให้ผู้หญิง
<laughs> ใช
อาทิตย์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ของคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันกับบ๊ายบายนายหัวล้านนั่นเอง
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราไปกันที่หมอคุยข่าวกันก่อนค่ะ หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยอไวเต้เซรั่มบำรุงผิวให้หน้าขาวใสลดกระฝ้าจากประเทศเกาหลี แต่ว่าข่าวที่เราจะมาชวนคุณหมอคุยกันในวันนี้เนี่ยสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคำเตือนมีรายงานข่าวจากสำนักข่าวการ์เดียนที่ประเทศอังกฤษนะคะเขาออกมาเตือนว่าสาวๆคนไหนเนี่ยใช้แป้งฝุ่นในจุดซ่อนเร้นให้ระวังให้ดี <laughs> คุณหมอยกเลยเหรอคะ
รีบยกมือก่อน
ตายแล้วคุณหมออยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะเนี่ยเพราะเขาบอกว่าจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็ง
ยุ่งแล้ว ค่ะ
มากกว่าคนอื่นใช่มะเร็งรังไข่นะคะมากกว่าคนอื่น
รังไข่ ใช่
20-30% เลยทีเดียว
เยอะมากใช่อืม
เนื่องจากว่าเขาบอกนะคะว่าเขาได้มีการศึกษาวิจัยจากผู้หญิงที่เป็นกลุ่มตัวอย่างประมาณ 2,000 คน ซึ่งคนกลุ่มนี้จะนิยมใช้แป้งฝุ่นในจุดซ่อนเร้นนะคะ
อือฮึ
ก็อาจจะเพื่อลดความอับชื้นสบายเนื้อสบายตัวว่าไป เขาบอกว่าในแป้งฝุ่นเนี่ยจะมีส่วนผสมของเจ้า
ทัลคัมคือสาร
ทัลคัม
ทัลคัมใช่
แล้วก็มีแมกนีเซียม
อ่าฮะจริงๆแล้วเนี่ยไอสารทัลคัมเนี่ยมันชื่อแมกนีเซียมซิลิเคตไฮดรอกไซด์
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะมันเป็นสารประเภทเดียวกับสารไอแอสเบสทอสที่อยู่ในพวกอุตสาหกรรม
อื
ใยหินนะคะ
ม ค่ะ
ซึ่งไอตัวเนี้ยมันเป็นสารก่อมะเร็ง
อ๋อ
เวลาที่เราใช้ทุกวันฝุ่นมันก็สามารถที่จะเข้าไปทางในปอดได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปทางอวัยวะเพศได้สมมติถ้าเกิดเราใช้ตรงจุดซ่อนเร้นเหล่านั้นแล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหา
อ๋อ
เป็นสารก่อมะเร็งในบริเวณเหล่านั้นได้
ใช่เลยค่ะโอ้โฮน่ากลัวมากเขาบอกว่ามันอาจจะแบบลอยปะปนไปในอากาศแล้วเข้าไปในช่องคลอดของเรานะคะแต่ยังไงก็ตามแต่เนี่ยเขาบอกว่าอย่าได้กังวลมากไปนักนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าคนที่ใช้แป้งฝุ่นในจุดซ่อนเร้นจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งรังไข่ตั้ง
อืมใช่ ถูกค่ะใช่ ใช่
20-30% มากกว่าคนที่ไม่ได้ใช้แต่มันก็จะมีส่วนหรือว่าอัตราในการเกิดมะเร็งรังไข่เพียงแค่ 2%เท่านั้นเอง
หมอว่าต้องระวังมากขึ้นถ้าคุณมีประวัติบางอย่างในครอบครัวอย่างเช่นถ้าสมมติมีประวัติพวกมะเร็งลำไส้นะคะในครอบครัวมีประวัติมะเร็งเต้านมในครอบครัวก็ไม่ควรจะไปทำให้ตัวเองเนี่ยไป
ค่ะ อืม ค่ะ มีแรงกระตุ้น
มีแรงกระตุ้นจากสารก่อมะเร็งเหล่านี้
อืม ค่ะอืม
หรือถ้าคุณอ้วน คนอ้วนเนี่ยบางทีเขาจะมีจุดอับชื้นเยอะบางทีเขาก็จะใช้พวกแป้งฝุ่น
ค่ะ
นะคะเพื่อลดจุดอับชื้นแต่พอกลายไปว่าในคนอ้วนเนี่ยซึ่งมีอัตราส่วนของการเกิดความเสี่ยงของมะเร็งรังไข่สูงอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นถ้าคุณใช้แป้งฝุ่น
อืมเคยอ่านเจอข่าวนี้แล้วก็คุยกับเพื่อนเพื่อนบอกอ้าวแล้วอย่างงี้เด็กทารกไม่เสี่ยงเลย
อืม ห้ามเลยเขาห้ามใช้เลยเพราะว่ายิ่งเด็กเนี่ยเขายิ่งต้องใช้ความระมัดระวังสูงมาก
เออ ค่ะ อืม
ยิ่งเด็กเนี่ยอัตราความเสี่ยงตรงนี้ก็จะสูงขึ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างนี้เนี่ยก็คือใช้อย่างระมัดระวังก็แล้วกันแล้วก็ดูจากตัวเองว่าเรามีความเสี่ยงหรือเปล่านะคะ
ใช่ แล้วอาจจะเปลี่ยนไปเป็นแป้งฝุ่นที่ทำจากสารธรรมชาติ
อ๋อ
อาจจะเปลี่ยนเป็นพวกแป้งข้าวเจ้าแทนหรือแป้งข้าวโพดอะไรเงี้ยฟังแล้วดูเหมือนทำอาหารไงไม่รู้
ค่ะ เอามา <laughs> อันนั้นเขา
<laughs> เหมือนอาหารกินได้อะไรเงี้ย
มีด้วยเหรอคะคุณหมอี
ม เขาก็มีเอามาใช้แทนไอ้พวกสารสังเคราะห์พวกเนี้ยค่ะสารจากอย่างเงี้ย
อื ม โอเคอะงั้นตัวที่ต้องระวังก็คือตัวที่เรียกว่าอะไรนะคุณหมอ
ทัลคัม
ทัลคัม
อืม
ถ้ามีส่วนผสมของเจ้าสารตัวนี้ก็ให้ระวังความเสี่ยงกันนิดหนึ่งกันละกันนะคะ
ทัลคัม ค่ะ ค่ะ
อะพูดแบบนี้สาวๆหลายคนสะดุ้งโหยงเลยรีบกลับไปพลิกดูข้างหลังกระป๋องแป้งของตัวเองนิดนึงนะคะว่ามีสารอันตรายอันนี้หรือเปล่าก็ระวังกันนิดนึงกันละกันนะคะผ่านไปกับเรื่องของคุณสาวๆค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าหมอชวนคุยวันนี้เอาใจหนุ่มๆเป็นพิเศษเลยนะคะ
<laughs> ใช่ อืม ค่ะ
ใครมีปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านต้องดูเลยค่ะกับหมอชวนคุยค่ะ ลูกท้อเป็นผลไม้ที่มีสีเหลืองอมแดง รสชาติหวานอมเปรี้ยว สรรพคุณบำรุงสายตา เสริมสร้างกระดูกและฟัน ป้องกันไข้หวัด บำรุงหัวใจและเลือด และเป็นยาระบายค่ะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมีโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร 0-2954-9440-1 089-900-6100 หมอชวนคุยวันนี้ได้เวลา bye bye กันแล้วนะคะไม่ใช่จบรายการนะคะ
บ๊ายบาย
แต่เป็นการ bye bye อาการที่ผู้ชายไม่อยากเจอเลยคุณหมอค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คืออาการ
บ๊ายบายนายหัวล้าน
หัวล้าน หัวล้าน หัวล้านนี่มันมีหลายแบบเหลือเกินนะคะ แต่ว่าสาเหตุเนี่ยมันก็เริ่มจากผมร่วงผมบางจนที่สุด
ใช่ค่ะ
หัวล้านก็คือไม่มีผมเลย ถ้าอย่างนั้นต้องถามคุณหมอก่อนว่าอาการหัวล้านนี่มันเกิดจากอะไรได้บ้างอะคะ
โอ้ได้จากหลายสาเหตุ
ค่ะ
โดยทั่วๆไปก็จะมีแบบที่มันเป็นโรค อย่างเช่นกลุ่มพวกเริ่มจากผมร่วงเฉพาะที่ก่อน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมาร่วงได้มากๆ อาการเป็นมากๆก็อาจจะร่วงหมดก็ได้ หมดศีรษะ
อืม
หมดคิ้ว หมด
คิ้วก็ร่วง
หนวด หมดรักแร้ หมดทั้งตัวก็มี
ขนหมดตัวเหรอคะ
ใช่ คือกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาชื่อว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับพวกภูมิไวเกินผิดปกติ
อืม ค่ะ
ก็จะมีปัญหาเรื่องภูมิไวพวก autoimmune แล้วก็ต้องมาหาว่าไอ้ภูมิไวมันเกิดจากอะไร
อืม ค่ะ
โดยส่วนใหญ่เวลาคนไข้มาหาเราเนี่ย เราก็จะดูแล หาสาเหตุให้ด้วย บางทีผมร่วงเป็นหย่อม อย่างเป็นหย่อมแบบกลมๆบล็อกเลยนะคะ อาจจะมี1กลมหรือจะมี 2-3 กลมหรือร่วงได้เยอะๆ
ค่ะ
แล้วก็มาหาสาเหตุดูว่าไอ้โรคภาวะ autoimmune เนี่ยหรือผมร่วงเป็นหย่อมเนี่ยเกิดจากอะไร อาจจะต้องมีการเจาะเลือดดูซิว่ามีปัญหาไทรอยด์ไหม คนไข้มีด่างขาวร่วมไหม แล้วก็มาหาว่าเราจะแก้ไขปัญหาไอ้ภูมิไวเกินนี้ได้อย่างไร มีภาวะอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายแล้วทำให้เกิดเป็นต้นเหตุของภาวะภูมิไวเกินนะคะ
อืม
ก็เรื่องยาวเหมือนกันอันนี้
ค่ะ
กับผมร่วงอีกประเภทหนึ่งนะคะซึ่งเราพบได้ค่อนข้างบ่อยนะแล้วก็เป็นที่ทนทุกข์ทรมานของหนุ่มๆทั้งหลาย
ค่ะ
ซึ่งบางทีเนี่ย ร่วงตั้งแต่อายุน้อยๆก็มีคือผมร่วงจากกรรมพันธุ์
อ๋อ
ผมร่วงจากกลุ่มของฮอร์โมนนะคะ
ค่ะ
กลุ่มของฮอร์โมนเพศชายซึ่งจริงแล้วนี่เจอได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะแล้วก็พันธุกรรมเนี่ยบางทีอาจจะเกิดจากฝั่งแม่ก็ได้ฝั่งพ่อก็ได้ นะในผู้หญิงกับผู้ชายที่เป็นใน
อืม
pattern ก็จะต่างกันนิดนึง
ค่ะ
นะของผู้ชายอาจจะเริ่มค่อยๆเริ่มถอยหลังไว้ก่อน เป็นตัว
<chuckles>
M ก่อนอยู่บนหัวเนี่ยถอยหลังเข้าไปเรื่อยๆสองข้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจจะค่อยๆมีความรุนแรงมากขึ้นคือตรงกลางก็จะค่อยๆล้านไปเรื่อยๆแบบเป็นทุ่งหมาหลงอะไรประมาณนี้จนแบบเตียนโล่งอะไรเงี้ยก็ได้นะคะส่วนผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงกลางจะเป็นส่วนใหญ่
อา ค่ะ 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 อา ค่ะอืม อื
นะคะ
ม
pattern ก็จะแตกต่างกัน
ค่ะก็คือถ้าเกิด2อย่างนี้เนี่ยบางทีมันสืบทอดต่อกันมาจากพันธุกรรมหรือว่าจะเป็นจากโรคก็ตามมันก็คงมันป้องกันได้ไหมคะคุณหมอ
ใช่ การป้องกันหมอว่าถ้าเป็นกลุ่มของฮอร์โมนคงจะป้องกันค่อนข้างยากแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยคือถ้าสมมติว่ามีอาการผิดปกติเกี่ยวกับผมก็ต้องรีบมารักษา
ค่ะ ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ย ผมโดยเฉลี่ยของคนเรามันค่อนข้างเยอะอยู่เป็นแสนเส้นนะคะ
ค่ะ
ต่อหนังศีรษะหนึ่งเนี่ยเป็นแสนแสนสองเส้นนะแล้วก็อัตราร่วงของผมเนี่ยก็โดยปกติแล้วก็จะประมาณสัก 60-100 เส้นต่อวัน
อันนี้คือปกติ
ใช่คือผู้ชายเนี่ยจะร่วงน้อยกว่าผู้หญิง
ค่ะ
แต่ก็เราให้ limit ของผู้หญิงไว้ที่100เส้นต่อวันของผู้ชายก็ประมาณสัก 50-60 เส้นต่อวันถ้าเกิดว่ามีร่วงมากขึ้นผิดปกติก็เป็นอะไรที่เราจะต้องลองมาพบแพทย์ดูว่าไอสาเหตุที่ผมร่วงนี่มันเกิดจากอะไร
ค่ะ
การเจริญเติบโตของผมเนี่ยมันก็มีช่วงที่เป็นระยะที่มีการแบ่งตัวกับระยะที่อยู่เป็นระยะพัก ถ้าเป็นระยะที่มีการแบ่งตัวเนี่ยในหนังศีรษะเราเนี่ยจะมีอยู่ถึง 90% ส่วนระยะที่เป็นระยะพักจะมีอยู่เพียงแค่
อืม
10% แต่ว่าบางทีมันมีภาวะบางภาวะซึ่งอาจจะทำให้ระยะพักมันนานขึ้นเป็น 3-40%
ค่ะ
อย่างเช่นจับไข้หัวโกรนที่เขาพูดกันก็คือ
<chuckles> ค่ะ
การที่แบบว่าเรามีไข้สูงหรือว่าเรามีต้องผ่าตัดนะหรือเรามีความเครียดสูงมากอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็เลยทำให้ระยะเนี่ยมันอยู่นานผิดปกติมันหยุดการทำงานชั่วระยะเวลาหนึ่งพอถึงเวลานั้น 2-3 เดือนถัดมามันก็จะร่วงอย่างรวดเร็วร่วงแบบร่วงเยอะ
อื
ซึ่งไอ้ภาวะนี้เนี่ยผมมันจะงอกกลับมาใหม่ได้แต่บางทีอาจจะงอกกลับมาใหม่ได้ไม่ครบ
ม ค่ะ
100% ก็มีอาจจะทำให้ผมบางไปตลอดก็ได้
ค่ะ
อาจจะเหลือสัก 70-80% เพราะต้องขึ้นกับภาวะร่างกายว่าร่างกายเนี่ยมีสารอาหารมากเพียงพอหรือเปล่า
อ๋อ อืม
บางอันก็จะเป็นผมร่วงที่เกิดจากตัวเองก็มี
ยังไงอะคะ
นั่งก็
อ๋อ
ดึงนั่งก็ดึง ก็เป็นหย่อมเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้เป็นโรคทางกายภาพแต่จะเป็นโรคทางจิตเวชนะคะหรือบางทีเนี่ยร่วงอีกแบบนึงก็คือเป็นร่วงที่เกิดจากการรัดผม
ค่ะ อืม อา
นะแบบเวลารัดผมสูงๆนะคะ
ค่ะ ตึงๆแน่นๆค่ะ
นางแบบรัดผมสูงๆ หรือบางทีรัดเพื่อจะดึง
<chuckles> ให้หน้าตึง
ให้หน้าตึงๆให้แบบว่าลดริ้วรอยอย่างเงี้ยพอดึงขึ้นไปปุ๊บนานๆผมมันหนักนะคะอันนี้ก็ทำให้เกิดผมร่วงที่เกิดจากการดึงรั้งได้
ค่ะ ค่ะ อื และอย่างพวกสารเคมีที่เราใช้โอ้โหเดี๋ยวนี้แบบเด็กวัยรุ่นก็เริ่มแต่งผมทำผมกันเองแล้ว
มีส่วนมีส่วนมีส่วน คือถ้าเป็นวัยเด็กเนี่ยมันก็จะมีถ้าเด็กเล็กๆนะบางทีก็จะเป็นผมร่วงที่มาจากพวกเชื้อรา
ค่ะ อา
คือผมร่วงที่มาจากเชื้อราเนี่ยพอเรารักษาหาสาเหตุเจอเรารักษาให้รับประทานยายาซึมเข้าไปในรากผมก็จบนะคะหายแต่การใช้พวกสารเคมีแล้วก็การย้อมผมดึงผมไดผมอย่างสาวๆนี่แบบไม่ได้เลย
อืม ทำกันทุกวัน
ทำกันทุกวันนี่จริงๆแล้วมันเป็นการรบกวนรากผมแล้วทำให้ผมหลุดร่วงมากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะสารพัดวิธีเล่ย
ใช เพราะว่าจริงๆ ถ้าเราดูแลถามว่าป้องกันยังไงก็ต้องหลีกเลี่ยงไอ้การดึงรั้งเหล่านี้ หลีกเลี่ยงไอ้พวกสารเคมีที่แรงๆกับผิว
ค่ะ
แรงๆกับหนังศีรษะแรงๆกับผม หรือบางทีก็ต้องพยายามใช้แชมพูที่มันอ่อนๆ
ค่ะ
ถ้าใช้แชมพูที่มีสารเคมีเยอะๆ มันก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงได้
บางคนจะรู้สึกว่าบางทีเนี่ยเรื่องของผมร่วงผมบางหรือหัวล้านเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์
ใช
ก็จะป่ล่อยปละละเลยไปว่าเฮ้ยปู่ย่าตายายก็เป็นเดี๋ยวเราก็เป็นเราคงรักษาไม่ได้หรอก
จริงๆ แล้วถ้าเราดูแลและป้องกันก่อนที่มันร่วงเยอะๆเนี่ยมันทำได้
ค่ะ
เพราะว่ามันมียา มันมีการรักษาตั้งหลายอย่าง ซึ่งสามารถจะช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผม แล้วก็ช่วยให้มีการงอกของเส้นผมใหม่ขึ้นได้ แต่ถ้าเราปล่อยจนแบบ
อ๋อ
เตียนโล่ง
ค่ะ
แล้วค่อยมาทำนะมันจะยาก
จะยาก
ใช่
ใช้เวลาก็นานค่าใช้จ่ายก็สูงอีก
ใช้เวลาก็นานค่าใช้จ่ายก็สูงใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เวลาส่องกระจกสังเกตตัวเราเองแล้วนะคะลองจับดูสิคะหรือว่าดูที่หนังศีรษะเราว่าเอ๊ะเส้นผมเรานี่ปกติดีหรือเปล่าถ้าเริ่มร่วงหรือว่าบางผิดปกติแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูวิธีการรักษาเพื่อบ๊ายบายนายหัวล้านกันนะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซินสมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
คุณหมอคะ อยากทราบว่าถ้าไปดูดไขมันแล้วสามารถลดเซลลูไลท์ได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้มนะคะ เกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมของสารพิษหรือว่าของเสีย รวมไปถึงการอักเสบจนทำให้เกิดเป็นพังผืดที่ชั้นไขมันใต้ผิวหนังบริเวณนั้น รวมไปถึงฮอร์โมน และยังเกี่ยวข้องกับขนาดและปริมาณของไขมันใต้ผิวหนังอีกด้วยค่ะ ซึ่งการดูดไขมันก็จะช่วยในการกำจัดไขมันส่วนเกินให้หายไป และยังช่วยในการเลาะพังผืดที่บริเวณชั้นไขมันใต้ผิวหนังให้ดีขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งหลักการดังกล่าวก็จะใช้ในการกำจัดและก็รักษาในส่วนของเซลลูไลท์ให้หายไปได้ค่ะ แต่ว่าไม่ทั้งหมดนะคะ จะได้เพียงแค่เฉพาะบางส่วนเท่านั้นค่ะ เราก็ต้องมีการใช้ตัวช่วยอื่นๆ เพื่อช่วยเสริมประสิทธิภาพในการรักษาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่นการทำทรีทเมนต์โดยการใช้คลื่นความถี่วิทยุเข้ามาเป็นตัวช่วยเสริม ในการกระตุ้นระบบการไหลเวียนของเลือดและระบบน้ำเหลือง เพื่อช่วยในการขับของเสียให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ นอกจากนี้ก็ควรจะมีการควบคุมการรับประทานอาหาร โดยหลีกเลี่ยงกลุ่มที่มีไขมัน แล้วก็ควบคุมแคลอรี่ และเน้นการรับประทานกลุ่มที่มีไฟเบอร์ให้มากขึ้นนะคะ และไม่ลืมที่จะดื่มน้ำมากๆ อย่างน้อยวันละ 2 ลิตรต่อวันค่ะ และหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ด้วยนะคะ และยังรวมไปถึงการออกกำลังกาย ควรจะมีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญไขมัน และช่วยกำจัดเซลลูไลท์ส่วนเกินด้วยค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี กลับมาคุยกันต่อกับปัญหาหนักอกของคุณผู้ชายรวมถึงผู้หญิงหลายๆคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านนะคะวันนี้เราจะมา
ค่ะ
บ๊ายบาย นายหัวล้านกันนะคะเมื่อกี้รู้ไปแล้วแหละว่าสาเหตุมีอะไรบ้างทำความรู้จักกับปัจจัยเสี่ยงกันไปแล้วคราวนี้ได้เวลารักษาแล้วคุณหมอคะเราจะมีวิธีการรักษาอาการผมร่วงผมบางศีรษะล้านยังไงบ้างคะ
อืม อืม ถ้าจะรักษาให้ได้ผลดีที่สุดก็คือต้องรู้สาเหตุ
ค่ะ
งั้นพอคนไข้มาถึงปุ๊บก็ต้องดูก่อนว่าสาเหตุที่ทำให้เขาผมร่วงหรือหัวล้านมาจากอะไร
อืม
นะคะแล้วก็รักษาไปตามสาเหตุนั้น
ค่ะ
นะคะถ้าเราสงสัยมีการติดเชื้อก็ต้องหาเชื้อถ้าเราสงสัยว่าเป็นจากภูมิไวเกินก็อาจจะต้องเจาะเลือดดูนะคะว่ามีภาวะภูมิไวเกินมีภาวะไทรอยด์หรือมีภาวะอะไรร่วมอยู่นะคะหรือว่าถ้าเป็นร่วงที่เกิดจากปัญหา พวกที่เกิดจากความเครียดพวกนี้ก็จะมีการกลับคืนกลับมาได้แล้วก็เริ่มต้นรักษาได้เลย
ค่ะ
การรักษาเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่การให้ยารับประทานนะคะ
อืม
ก็จะมียากลุ่มที่เราใช้อยู่บ่อยๆก็จะเป็นกลุ่มของยาไมนอกซิดิลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมียาตัวอื่นที่เขามาใช้ร่วมด้วยอย่างเช่นอาจจะเป็นยาในกลุ่มของสเตียรอยด์นะคะซึ่งอาจจะเอามาใช้ร่วมกับกรณีที่ช่วยให้ผมขึ้นได้นะคะ
อืมค่ะ
หรืออาจจะใช้ยาในกลุ่มของวิตามิน A ก็ได้คือจะไปช่วยเรื่องของการดูดซึมให้หนังศีรษะเนี่ยมันดูดซึมพวกยาเหล่านี้ได้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
นะคะแล้วก็มียารับประทาน
ค่ะ
ยารับประทานนี่ก็จะเป็นยาในกลุ่มของยาช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการลดความดันโลหิตนะคะ
อืม
ก็จะเป็นไมนอกซิดิลเหมือนกันแต่เป็นในรูปของยารับประทานนะหรือว่ายารักษาพวกปัญหาต่อมลูกหมากโตนะคะลดการเปลี่ยนของฮอร์โมนเพศชายไปเป็นฮอร์โมนที่มีผลที่ทำให้
ค่ะ
ผมร่วงนะก็จะเป็นกลุ่มของฟินาสเตอไรด์หรือว่าที่ขายทั่วๆไปก็คือโพรพีเชียนะคะ
อา
แต่ว่ายากลุ่มนี้มันจะมีผลข้างเคียงนิดนึงจะใช้แล้วอาจจะความต้องการทางเพศลดลงนะคะหรือบางทีทานแล้วก็อาจจะทำให้ตัวอสุจิลดลง
ค่ะ อ๋อ อา
ก็ได้
เอ๊ะอย่างงี้ยาพวกนี้เนี่ยเราต้องพบแพทย์ให้แพทย์สั่งให้ทานใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วควรจะให้แพทย์สั่งให้ทานจะดีกว่ารับประทานเอง
ค่ะ วิธีรักษาเบื้องต้นเลยคือทานยาจากนั้น
นะคะ ทานยาทายา
ทายา
แล้วก็พวกแชมพูนะคะก็อย่าใช้แชมพูที่ระคายเคืองต่อหนังศีรษะ
ค่ะ
ที่จะทำให้มีการหลุดร่วงของเส้นผมมากขึ้นนะคะการลดความเครียดนะและอาจจะต้องทานอาหารเสริมบางตัวที่ไปช่วยเกี่ยวกับการเจริญของรากผมนะคะอย่างพวกซิงค์นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างงี้มันใช้เวลาในการฟื้นฟูประมาณสักกี่เดือนนะคะคุณหมอกว่าจะเห็นผล
โดยส่วนใหญ่ทุกอย่างต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือนไปแล้ว
ค่ะ
งั้นเวลารักษาผมเนี่ยต้องใจเย็นๆกว่าจะเห็นผลเนี่ยมันใช้เวลาไซเคิลของการเจริญเติบโตการหลุดร่วงใช้เวลาประมาณ
อืม
2-3 เดือน
ค่ะ
ในรอบของผมที่เรามีนะคะเป็นแสนๆเส้นเนี่ย
ค่ะ
มันใช้เวลาประมาณ3ปี
โอ
หลังจากนั้นพอ3ปีแล้วมัน้ก็จะมีการหลุดร่วงกันรอบหนึ่ง
ค่ะ และในรายที่ทายาทานยาแล้วไม่หายเรารักษายังไง
มีอีกคือกรณีที่ วิธีเหล่านี้ไม่ได้ผล
ค่ะ
หรือได้ผลแล้วแต่แบบ อยากจะให้มันหล่อกว่านี้
อา
อยากจะ bye bye มันถาวร
ค่ะ
ก็คือเป็นการปลูกผมนะเราจะใช้สิ่งที่เราเรียกว่า
อืม
punch นะคะแล้วก็จะตัดเอาผมจากบริเวณที่ไม่ถูกอิทธิพลของฮอร์โมนคือบริเวณด้านหลังบริเวณด้านท้ายทอยเอามาใช้เพราะมันจะไม่หลุดร่วงนะสมัยก่อนถ้าหมอทำก็คือจะใช้พันประมาณ3มิล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอได้เสร็จปุ๊บก็เอามาปลูกตรงบริเวณที่เราต้องการ
อ๋อ
ผู้หญิงบางคนที่แบบว่าหน้าผากกว้างๆ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ดูธรรมชาติหรือดูสวยงามมากขึ้นก็สามารถจะปลูกได้
ค่ะ
แต่ของผู้ชายโดยส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มทำจากแนวที่เป็นแนวด้านข้างเนี่ยค่ะก่อนนะคะ
อืม ค่ะ อืม
พอเริ่มลงปุ๊บก็สามารถที่จะทำได้ให้มัน ดูดีขึ้นได้
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนา ขึ้นไปมากแทนที่จะเอามาเป็นกอกอ เราก็สามารถที่จะเอาผมเนี่ยเป็นเส้นเดียว เป็น 1เส้น2เส้นหรือ3เส้นที่เราใช้หรือ4เส้นมากสุด
เส้น ค่ะ
โดยมันมีวิธีการทำหลายแบบแบบหนึ่งก็คือตัดเอาผมทั้งดุ้นเลยจากหนังศีรษะตัดเป็นเส้นแบ่งซอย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 จนได้รากผมเล็กๆเพราะเขาบอกว่าไอ้ตัวเส้นผมเนี่ยยิ่งเล็กยิ่งขึ้นดี
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เอามาแช่ในน้ำเกลือไว้
ค่ะ
นะคะแล้วก็เอามาปลูกบนหนังศีรษะ คราวนี้วิธีการทำก็จะมีถ้าไม่ตัดเป็นเส้นนะคะเขาก็จะใช้อีกแบบหนึ่งคือใช้พันช์เนี่ยเหมือนกันจากเดิมที่เราเคยใช้3มิลเดี๋ยวนี้มันจะมีตั้งแต่ 0.6 0.8 นะคะ1อย่างเงี้ยเล็กมากๆเลย
ค่ะ
1.2นะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ระหว่าง
อืม
0.6 ถึง 1.2 มิล
ค่ะ
แล้วก็เอาอันเนี้ยนะคะตัดลงไปพันลงไปลงบริเวณที่เราต้องการนะคะบริเวณด้านหลังเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ มาแบ่งแยกเหมือนกันเป็นอาจจะเป็น1เส้น2เส้นหรือ3เส้นเสร็จแล้วก็มาปลูกเพราะแทนที่จะเห็นเป็นกอกอเป็นต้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 นขึ้นมาห่างๆกันอันนี้ก็จะดูเนียนเหมือนผมธรรมชาติเลยใช่
อืม ค่ะ ผมจริงๆของเราอืมคือใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะขึ้นมาเป็นธรรมชาติเห็นเป็นเส้นผมอืม
ก็เหมือนปกติเหมือนกับช่วงเวลาปกติก็ประมาณสัก
ค่ะ
2-3 เดือนไปแล้วถึงจะเป็นช่วงที่เขามีการผลัดและมีการเจริญปกติแต่ช่วงแรกเขาจะงอกเร็วนิดหนึ่งแต่พอหลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นเข้าไซเคิลปกติของตัวผม
ค่ะ แล้วก็จะแข็งแรงเป็นเส้นผมปกติของเราเลย
แข็งแรงเป็นเส้นผมปกติคือไม่หลุดร่วงอีกแล้ว
ไม่หลุดร่วงอีกแล้วด้วยอื
ใช่แต่ว่าที่สำคัญก็คือมันจะไปอยู่ที่การตัดเอา
ม
graft เนี่ยไอตัว graft ก็คือตัวที่เราตัดมาจากด้านหลังเนี่ยเพราะว่าเราต้องแน่ใจว่าเราไม่ไปบีบไปจับไป
ค่ะ
ทำลายไอเซลล์ที่เป็นส่วนของสเต็มเซลล์รากผมเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ขึ้น
ค่ะ
ถ้าสมมติตัวนี้ยังอยู่ถึงแม้ว่าท่อนล่างไม่มีแต่ท่อนบนยังอยู่ไอ้ท่อนที่เป็นสเต็มเซลล์ยังอยู่ปลูกแล้วก็ยังติดอยู่
อืม
ประมาณสัก 70% แทนที่จะติด 100% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคการทำเนี่ยสำคัญ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำยังไงถึงจะได้ผลการรักษาก็คือติด มากกว่า 8-90%
ค่ะ
อันนี้จะอยู่ที่เทคนิคตั้งแต่การตัดออกมาหรือถ้าจะ punch เนี่ยที่เราเรียกว่า FUE
ค่ะ
ก็คือการใช้พันช์ตัดออกมาเป็นกราฟเล็กๆเป็นเส้น2เส้น ทำยังไงถึงจะให้ได้ออกมาทั้งตัวเส้นผม
อื
ถึงรากผมเลย
ม ค่ะ
ไม่ถูกคัดถูกตัดตรงกลางถ้ายิ่งได้สวยเท่าไหร่เวลาเรามาปลูกมันก็ยิ่งติดดี
อืม
แต่ถ้าเราไปคัดตรงกลางเวลาปลูกมันก็ติดไม่ดี
ค่ะ
งั้นทีมก็สำคัญจะคัดจะตัดยังไงทีมก็ต้องมีความชำนาญแล้วก็ ให้ได้รากผมเนี่ยที่สมบูรณ์ที่สุดเวลามาปลูกก็จะได้ประโยชน์มากที่สุดหรือได้ผลการรักษาที่ดีที่สุด
ฟังดูแล้วก็เหมือนมหัศจรรย์นะคะคุณหมอคะปลูกปุ๊บได้ผมใหม่แข็งแรงด้วยแต่ว่านั่นเคยแอบได้ยินมาว่าราคาค่อนข้างสูงเลยใช่ไหมคะ
อืม อืม สูงเพราะหนึ่งมันใช้เวลาทำนาน
อืม ค่ะ
นะคะเราปลูกเป็นเส้นนะคิดดูว่าปลูกผมทีละเส้นเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วต้องใช้ความละเอียดสูง
เออ ค่ะ
นะคะเราทำทีเดียวแล้วมันก็อยู่ไปเลย
ค่ะแล้วอย่างงี้สำหรับคนที่อาจจะแบบจ่ายไม่ไหวอย่างเงี้ยเรามีทางเลือกอื่นอีกไหมคะวิธีอื่น
ทางเลือกอื่นก็จะมีเราอาจจะใช้ growth factor นะคะจากเลือดของตัวเองเอามาฉีดลงไปที่หนังศีรษะแล้วก็กระตุ้นให้เซลล์รากผมมันทำงานแล้วก็ใช้ตัวเลเซอร์พลังงานต่ำฉายอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ไอแสงเลเซอร์พลังงานต่ำเนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้เซลล์มันทำงาน
ค่ะ
มันจะกระตุ้นทำให้เซลล์เนี่ยมีการส่งผ่านของอาหารดีขึ้นมีการขับถ่ายของเสียดีขึ้นระบบไหลเวียนของบริเวณหนังศีรษะดีขึ้นมันก็จะทำให้ตัวเส้นผมเนี่ยมันอยู่ทนแล้วก็อายุมันนานขึ้นหรือเราสามารถจะใช้ร่วมกับการปลูกผมก็ได้
ค่ะ
อย่างการปลูกผมที่หมอคุยเมื่อสักครู่เทคนิคของ FUE หรือการเอาอันเล็กๆมาใส่
ค่ะ
มันสามารถที่จะทำคู่กับเทคนิคที่เราเอาตัว growth factor จากเลือดของตัวเองเนี่ยมาผสมได้พอทำเสร็จปุ๊บแทนที่ปกติเราจะทายา
ค่ะ
เราเอาตัว growth factor เนี่ยไปใส่ ตัว growth factor คือทำให้การหายเร็วขึ้นอาการบวมอาการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อลดลง
อืม
มันก็จะทำให้ผลการรักษามันดีขึ้นกว่าเดิ
ค่ะ
ม
คือไม่ว่าจะผมร่วงมาขนาดไหนก็ตามแต่เนี่ยเราก็มีเทคโนโลยีที่สามารถช่วยดูแลได
เดี๋ยวนี้มันทำได้หมดแล้วใช่
้ มิน่าคุณหมอถึงตั้งชื่อหัวข้อว่าบ๊ายบายนายหัวล้าน <laughs> คุณผู้ชายคนไหนที่ชมรายการอยู่แล้วกังวลกับปัญหาที่ตัวเองเป็นแน่นอนว่าจริงๆน่าจะเริ่มต้นรักษาตั้งแต่เนิ่นๆวิธีการรักษาก็จะได้ไม่ได้หนักหน่วงมากค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงตามไปด้วย
บายบายได้เลยอันเนี้ยบาย ได้เลย ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเห็นผลเร็วกว่าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าใครมีปัญหาอยู่ก็ลองแวะไปปรึกษานะคะอย่างคุณหมอก็ดูแลได้
ใช่ค่ะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะมันเป็นเรื่องของความมั่นใจแล้วก็บุคลิกภาพด้วยนะคะวันนี้ได้เวลาบ๊ายบายจริงๆแล้วเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะคะก่อนจากกันก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับ
ค่ะ
North Park Place Condo ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะคะพบกันใหม่วันจันทร์หน้า 20:30 นกับรายการคุยกับหมออัจจิมาค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ